ท่านมหา ท่านมาถามเมื่อตอนเช้านี้ เมื่อข้าได้คุยให้ฟังถึงเรื่องการอุทิศบุญไปแล้ว ถึงหรือไม่ถึง เหตุมันมีว่า สมัยหนึ่ง ข้าเคยเล่าว่า ข้าเจริญสมาธิ จิตได้ออกไปยังขุมนรก จะว่าตั้งใจก็ไม่ได้ มันเป็นฝัน ทั้งที่นั่งสมาธิอยู่นั่นแหละ ในนรกนั้น มีสัตว์นรกผู้หนึ่ง ผอมแห้งและหิวโหย เป็นวิญญาณอยู่ ในสัญญาเป็นผู้หญิงเสื้อผ้าไม่มีใส่ นางแหวกวงล้อมฝ่าเปลวเพลิงที่แผดเผา มาจับที่ขาข้าไว้ บอกว่า ท่านจำอีฉันได้ไหม ช่วยอีฉันด้วย ฉันเคยเป็นแม่ท่าน ท่านจำได้ไหม สภาวะจิตย่อมรู้ได้ ว่าท่านนี้เคยเป็นแม่เราเมื่อการก่อน เป็นอดีตที่ถอยหลังไปนับร้อยร้อยชาติ ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่ข้ารักมาก รักข้ามาก ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกตัวเองเป็นใหญ่ ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวอันเป็นที่รัก ท่านต้องคดโกง ฆ่าฟัน เหยียบย่ำผู้อื่น เพื่อให้ได้มาเพื่อลูกอันเป็นที่รัก มีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ยอมให้น้อยหน้าใคร ท่านเองก็โดนตระกูลเหยียบย่ำมาก่อน ด้วยความไม่ยอม จึงถีบตัวเองขึ้นมา เป็นแม่ที่มีสมบัติมหาศาล เลี้ยงดูปกป้องลูกให้เป็นคนดี ท่านนี้ก็ได้ทำบุญกุศลไว้เยอะ ทานที่ได้กระทำไว้เยอะมากมาย ไม่ได้ช่วยให้ท่านพ้นนรก ท่านสร้างวัด สร้างเจดีย์ สร้างองค์พระ และโรงทาน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ท่านใช้เงินอันมหาศาลในการทำทาน เพื่อชดใช้ และเป็นเครื่องถ่ายโทษ ที่ได้ได้ทำกับผู้อื่น ทั้งที่ได้ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ปลายชีวิต ท่านได้อยู่บำเพ็ญศีลภาวนา ตักบาตรไม่เคยขาด สร้างกุศลไว้มากมาย ในใจคิดว่า นี่คงจะเพียงพอที่จะชดใช้กรรมที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ แต่วันที่กายแตกตาย วิญญาณพุ่งลงสู่นรกทันที บุญที่ท่านทำไว้ ช่วยอะไรไม่ได้เลย ถือศีล ปฏิบัติธรรม สร้างวัดวาอาราม สร้างองค์พระมากมาย ช่วยอะไรท่านไม่ได้เลย ที่ช่วยไม่ได้ เพราะท่านไม่ได้ฟอกจิต ท่านทำบุญทำทานขึ้นมา เพื่อให้ตัวเองเห็นว่า ฉันนี้เป็นผู้ทรงคุณ อันเป็นกุศลแล้ว ใจไปเป็นเจ้าของแห่งการทำทาน มีตัวตนในการกระทำ ทำขึ้นมา เพื่อให้ใครได้รู้ ได้เห็น ว่าฉันนี้เป็นคนดี เขาเรียกว่าเป็นการทำทานอย่างเปรต เปรตทำทาน เพื่อหวังในทานที่ทำ ไม่ได้ทำทานอย่างปราชญ์ ขาดผู้ชี้ในการทำทาน อกุศลจึงให้ผลก่อน เพราะกำลังไม่พอ ก่อนตาย ใจมันไปทุรนทุราย ในกรรมที่ก่อ นี่คือวิบาก ชีวิตนี้มันลึกซึ้งเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ ตราบใดที่เราคิดเอา ว่านี่ใช่ นั่นใช่ นี่ถูก นั่นผิด เราคิดผิดทั้งนั้น เราทำไปด้วยความไม่รู้อะไรเลย ถูกใจก็ชอบไปหมด ไม่ถูกใจก็ไม่ชอบไปหมด และเราก็จ้องทำลายในสิ่งที่ไม่ถูกใจนั้นไป อย่างไม่รู้ตัว ท่านจับขาตรงข้อเท้าข้าแน่น ปากร้องบอก จำได้ไหม จำได้ไหม ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันทรมาน ทนไม่ไหว ทำไมฉันต้องโทษภัยกันขนาดนี้ ข้าบอกว่าจำได้ แต่จะให้ข้าทำอย่างไร ในเมื่อท่านต้องเสวยกรรมอยู่อย่างนี้ ท่านรับผลบุญกุศลที่ข้าแผ่ให้ไม่ได้เลย วิบากแห่งไฟมันเผาใจอยู่ ก็ตอนนั้น ท่านเลือกที่จะทำบาป ท่านเลือกที่จะสร้างกรรม ท่านเลือกที่จะสบายในอัตภาพ ในเวลาอันน้อยนิดนั้น ด้วยการเห็นแก่ตัวเองและครอบครัว ท่านสร้างบุญไว้เยอะ บุญนั้นเป็นบุญที่มีพื้นฐานจากคนที่ใจยังบาป บุญนั้นเป็นกำแพงกั้นอกุศลไม่ได้ ท่านจะต้องยอมรับผลแห่งการกระทำนั้น ท่านจะต้องทนอยู่ต่อไป ตามวิบากกรรมที่ได้กระทำ ขอให้ท่านจงยอมรับ ท่านยอมได้ไหม ยอมรับกรรม ทำใจได้ไหม บุญไหนๆจากข้านี้ ช่วยอะไรไม่ได้เลย ใจท่านรับผลแห่งส่วนบุญไม่ได้ ข้าแผ่ให้แล้ว ผลบุญใดที่ข้าสร้างมา ข้าแผ่ออกให้หมด บุญนี้ก็เหมือนไฟที่จุดอยู่ในคบเพลิง ข้ายื่นโคมไฟให้แล้ว ท่านต้องนำโคมไฟของท่านมาติดเอาไฟไป แต่โคมไฟของท่านรับไฟบุญไม่ได้ โคมไฟของท่านไม่มีเชื้อ แม่ข้าน้ำตาไหล ร้องไห้ นึกถึงผลที่เคยทำ แต่ท่านนึกถึงบุญที่เคยทำไม่ออก นึกได้แค่ว่าเคยทำเขาไว้ ท่านร้องไห้และปล่อยมือไป ปากก็พร่ำไว้ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ข้ามองนางจนเลือนหายไปในเปลวเพลิง กำหนดไว้ภายใน สัตว์โลกหนอ นรกมันมี จะรู้กันไหมหนอ ยามมีชีวิตอยู่ เราอยู่ด้วยความประมาทแท้ เพื่อนเราจะรู้กันไหมหนอ นางผู้นี้เคยเป็นผู้ที่ทำทุกอย่างเพื่อข้านะ ข้าจะช่วยนางอย่างไรหนอ ก่อนออกจากกรรมฐาน เมื่อกำหนดสัญญาสติรู้กาย ข้าก็เปล่งเสียงออกมาในสัญญามโน ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว ข้าได้กลับไปอีกครั้ง โดยไม่ตั้งใจ เรื่องของจิตนี่ ข้าบังคับมันไม่ได้เลย เวลามันจะออก มันก็ออก ไม่มีใครเป็นเจ้าของมันได้ ไม่มีนางในที่นั้น จิตจะส่องซอกซอนเท่าไหร่ ก็ไม่มี เมื่อกำหนดดู จึงรู้ว่านางพ้นไปแล้ว ตรงนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดว่า วัตถุทานทั้งหลาย ทำเท่าไหร่ก็ไม่พ้นนรก ยังมีสิทธิ์ลงนรก เราอย่าได้ประมาทกัน การอภัยทานจึงจะพ้นนรก จะต้องเป็นอภัยที่ใจได้รับการฟอกแล้ว ไม่ใช่อภัยโดยการนึกคิดเอา ท่านมหาถามว่า เมื่อแม่ข้าอยู่ในนรก ทำไมเมื่อแผ่ส่วนบุญให้ท่าน จึงพ้นนรก ก็เห็นธรรมที่แสดงเมื่อวาน ข้าบอกว่า สัตว์นรก รับผลบุญที่อุทิศให้ไม่ได้ ไม่ใช่หรือ ข้าอธิบายท่านว่า บุญที่ข้าส่งไปแผ่ไป ท่านรับไม่ได้หรอก แต่กรรมอันเป็นวิบากแห่งสัญญาแม่ลูก นำไปพบเจอ เมื่อกุศลได้นำมาพบ สภาวะที่ได้ผ่อนคลายจากความร้อนแรง ที่แผดเผาใจ แม้เพียงชั่วครู่ เมื่อหยุดสงบจากความเร่าร้อน ดวงจิตที่ทุรนทุราย ย่อมเป็นประกายยอมรับธรรมได้ นั่นก็คือการยอมรับ แม่ นางไม่ได้นึกถึงบุญ วิบากมันปิดทางบุญ แต่ปิดใจที่ยอมรับว่าตัวเองมันเลวจริง ไม่ได้ นางยอมรับแค่เล็กน้อย ว่านางนี้ทำเลวจริง ทำให้นางต้องตกอยู่ในวิบากนี้ การยอมรับแค่เล็กน้อยที่เกิดขึ้นในใจ นางยอมรับชะตาที่จะเกิด แม้ปากจะร้องขอว่า ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ทำให้นางเสวยกรรมเพียงเล็กน้อย แล้วพ้นภูมินี้ นี่เป็นที่ประจักษ์มา และการยอมรับแม้จะเป็นสัตว์นรก หากเกิดขึ้นภายในใจ แม้เพียงเล็กน้อย แต่ช่างยิ่งใหญ่สำหรับใจที่จะพ้นภัยห่างไกลวิบาก ท่านยอมรับก็คือการวาง ท่านวางแล้วไม่ต้องดิ้นรน แม้อาการมันจะดิ้นรน อาการมันดิ้นรนไปตามโปรแกรมจิต คิดว่ามันร้อน นรกร้อน ใจที่ยอมรับนั้น ช่วยได้แม้แต่สัตว์ที่เสวยกรรม กรรมที่เสวยเกิดจากโปรแกรมสมมุติจิตที่มี แต่ท่านที่เข้าใจ ท่านที่ถึงทางอันเป็นที่สุดแล้ว นรกไม่มี สวรรค์ไม่มี บาปบุญก็ไม่มี ที่มีเพราะเรามีอยู่ในสมมุติ และสมมุตินี้เราไม่รู้จักมัน สมมุตินี้คือตัวอวิชชา อวิชชา เป็นที่มาแห่งเหตุทั้งปวง